สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะ ตีปั่นจักรยานลงทะเลค่ะ ตีจะไปเก็บตรงหั้นนะคะ ป้าก้อยบอกว่าหม่องหั้นมันหลายว่าซั่นวะ เดี๋ยวตีจะไปก่อนเนาะ บ่รู้ว่าป้าก้อยจะมาทันบ่บุค่ะ มื้อนี้กับน้องสาว พ่อใหญ่เอาลูกให้คือเก่าจ้ะ เพราะว่าทีแรกตีว่าตีโทรไปหาเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นถามเพิ่นว่าจะเอาลูกมาส่งจักโมงเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าถ้าเกิดว่าอันเนี้ย เพิ่นกะสามารถดูลูกให้อีกมื้อหนึ่งได้อยู่ว่าซั่นว่า ตีก็เลยได้ออกมาเฮ็ดคลิป อากาศมันดีจ้ะ มันมีแดดค่ะพี่น้อง เขาเจ้ากะมาออกกำลังกายกันเนาะ เดี๋ยวตีจะเบิ่งนะคะ ว่าตีจะไปได้บ่ น้ำมันขึ้นแล้วล่ะค่ะ ตีว่า เดี๋ยวไปเบิ่งตรงหั้นเนาะ ป้าก้อยมาทันบ่บุค่ะ ตีก็มาแหละ เดี๋ยวตีจะไปเบิ่งหม่องหั้นค่ะ น้ำมันขึ้นแล้วพี่น้อง เมื่อก่อนตี ป้าก้อยลาวบอกว่าลาวมาเก็บนี่แหละค่ะ มาเก็บนี่แหละลาวว่า แต่ว่าตีเก็บอยู่ฝั่งพู้นเนาะ เก็บคนละฝั่งจ้ะ เดี๋ยวจะโทรบอกป้าก้อยแล้วสิมาทันตีบ่ น้ำมันสิขึ้นแล้ว ทีแรกตีสิมาโดนแล้วเนาะ แต่ว่ารอป้าก้อยค่ะ ป้าก้อยลาวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกชายแฟนลาวอยู่ ตีก็เลยว่า เออ บ่เป็นหยัง แล้วตีมา ลาวกำลังย่างมาแล้วแหละ แต่ว่าตีก็ลงมาก่อนเนาะ นี่เลยค่ะ มีอยู่พี่น้อง นี่ เป็นหินเลยจ้ะ เป็นโขดเลย นี่จ้ะ เบิ่งดู งามเนาะ ถุงมือเตรียมมานำอยู่จ้ะ เดี๋ยวตีใส่ก่อนเนาะ ใส่ถุงมือแป๊บจ้ะ ตอนนี้คนกะเอารถ อากาศมันดี เขาเจ้าก็อยากออกนอกบ้านค่ะ เอารถแคมปิ้งออกบ้าน มอเตอร์ไซค์เนาะจ้ะ ไป ที่มาเก็บ นี่พี่น้อง หน่วยกำลังงามๆ จ้ะนี่ ตีเช็คมาแล้วจ้ะ เขาบอกว่ามันกินได้เนาะ ตีกะจิเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนคืนหนึ่งจ้ะ นี่เนาะ แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะพี่น้อง บ่คือฝั่งทางตีเก็บมาก่อนนี่ เก็บเลย เดี๋ยวจะโทรบอกป้าก้อย เดี๋ยวตีจะย่างไปทางผุ้นเบิ่งดูพี่น้อง ป้าก้อยสิย่างมาทันอยู่ดอกค่ะ ตีว่า พี่ค่ะ มีแต่หอยเด้ มีแต่หอย มาเบิ่งฝั่งนี้มันหน่วยใหญ่บ่ ปกติตีมาตกปลาอยู่นี่แหละจ้ะเนี่ยตรงนี้เนาะ แล้วพ่อใหญ่มาถ้ามาตกปลาค่ะ ตัวนี้อวบอ้วนอยู่จ้ะมั้งนี่ ทรงอ้วนดีค่ะ น้องสาวพ่อใหญ่เราเอาลูกให้ตี เพื่อที่ตีเฮ็ดคลิปเนาะ ป้าก้อยโทรมาแล้วจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้ะ <laughs> มาแล้วจ้ะป้าก้อย เพิ่นไปเพิ่นคิดว่าเพิ่นจะไปหาตีแล้วก็มาพร้อมกันตีบอกว่า ให้เพิ่นน่ะ เดินตรงมาลงมาถึงร้านค้าเลยเดี๋ยวตีจะไปรัดตีว่า เฮ้ยนี่ <laughs> ใส่คนละหมอแล้วก็ลังมาจ้ะ ตีก็เลยว่าตีเก็บรออยู่นี่แหละ น้ำมันจะขึ้นแล้วตีว่า <laughs> ค่ะ อู้น้ำบ่เย็นปานใดค่ะมื้อนี้เป็นตะเล่นอยู่คนแล้วเพิ่นบ่เล่นดอกจ้ะ ถึงน้ำไม่เย็นแต่ลมมันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ตีเห็นหอยจูบพี่น้องตีจะเก็บหอยจูบไปนำได้นี่ ตีจะไป ใส่ ฟันสิงโตไหมเอาไปออมใส่ฟันสิงโตไหม หอยแมงภู่ก็จะเอาไป หน่อยนึง บ่หน่อยดอกสิเอาไปยำเนาะ จะทำเมนูยำ หอยแมงภู่ ย่างหา มันงามๆมันค่ะอ้าวมื้อนี้คือบ่เห็นมีเนาะ นี่เด้ สวยๆได้ยินเสียงนกบ่จ๊ะ ช่วงนี้ตีก็อยากอากาศดีตีอยากพาพี่น้องลงทะเลจ้ะ ลงทะเลเก็บหอย เก็บผักเนาะ หอยจูบ ปะ หนู ตีบอกปะก้อยว่าปะก้อยรีบมาเลย ไอ้น้ำจะขึ้นหมดแล้วนี่ มันจะขึ้นแล้วเหรอคุณวะ โอ้นี่ค่ะตรงนี้ เป็นตับจับเลยจ้า สวยด้วย มาหาเด้อจ้าเด้อไผเรียกร้องพี่น้องเรียกร้องมาจ้าเบิ่งนี่ตรงนี้พี่น้อง โอ้ พี่น้องเรียกร้องมา อยากลงทะเลแล้วพี่น้องว่ะ เดี๋ยวนะตีหาทิศอันนี้ก่อนหาทิศจะเอาตรงนี้ นี่ค่ะที่จะเอาตรงนี้ หน่วยใหญ่ดี ตีลืมเอาบูทมาพี่น้อง จนได้ลงทะเลบ่เอาบูทนะ โอ้ย เก็บเหรียญเก็บหอยอยู่เนี่ยจ้ะ รอบป่าเรามา จะไปเก็บหอยจุ๊บ หอยจุ๊บไปน้ำ เอารถคู่ใจมาจ้ะ ปั่นหลิวๆมาเลย นี่นะ นี่ให้เบิ่งนี่ค่ะ มันอ้วนอยู่เด้อจ้ะ เก็บไปนำ เก็บไปนำเลย ปะก้อยแล้วคงจะเดินมาแล้วก็หอบมานำ เหนื่อย มันบอกว่ามันจะรอแล้วก็จะว่าจ้ะ แต่มันก็ไม่รอป้าเลยใช่ปะ แล้วก็สิจ่มให้ตีเลยจ้ะ ตีแล้วไปพ่นไปท่อซ่อนเหล้าเนาะค่ะ นั่งอยู่ นั่งอยู่ก็เห็นหน้ามันลง ป้า ป้า ไปเก็บหอยกัน ว่าซั่นว่ะ ป้าก้อยก็เลยว่า ป้าทำกับข้าวให้ลูกอยู่ ไม่เป็นไร รีบทำรีบไป ว่าซั่น แล้วก็เลยฟ้าวนำตี สรุปแล้วตีกะถิ่มลาวคือเก่าจ้ะ นี่ มา ลูกใหญ่ๆ มาแล้ว กำลังนินทาอยู่ มาเลย หมดละเสื้อแดงวันนี้ เยอะอยู่ มันบอกว่า วันนี้ป้าจะใส่เสื้อแดงมา เยอะแยะนั่นแหละ วันนี้ป้าจะใส่เสื้อแดงมานะ เพิ่นว่า ปกติป้าใส่เสื้อดำ เพิ่นว่า <laughs> หัวเสื้อแดงหมวกเขียว <laughs> มีป้าก้อยกับบ่เหงาดีจ้ะ อะไรป้า ตรงไหนคะ หนูไม่รู้ไง หนูก็ลงตรงนี้แหละ มันมีถนนเนาะ โอ๊ย ป้าก้อยบอกว่าทำไมไม่ไปตรงนู้น บ่รู้ มันมีหอยก็ลงไปหมดเนาะจ้ะ อุ้ย
เยอะไหมอะ
เยอะนะ ได้อยู่
ตรงนู้นเยอะกว่าอีก แต่กว่าจะถึงพอดีน้ำขึ้นพอดี
เออ มาเร็วๆ ไม่ต้องไป ตรงนี้ก็พอแล้ว เดินหาไม่ได้กินหรอกทีนี้ น้ำขึ้นก่อน หนูเอาหอยจุ๊บไปด้วย หอยจุ๊บมันตัวบ่ใหญ่ คือจังสมัยตะกี้ที่ไปเก็บ โอ้ย ตัวใหญ่ค่ะ ที่จริงมันก็มีหมดเลยเนาะ แต่ว่าเขาก็เหลือเอาตัวใหญ่มันจ้ะ อันนี้สีแดงแรงฤทธิ์มาเลย ลมแล้วเห็นไหมเนี่ย อู้ตรงนี้ใหญ่ ตรงนี้ใหญ่มาก
ไม่อยากก็ที
<laughs> บอกใกล้บอกให้รอ
เนาะ ขับไอ้
จักรยานใช่ไหม
จักรยานไฟฟ้ามาด้วยนะ
นินทาแล้ว บอกให้แกเหนื่อย นี่เด้ โอ้ยมันหอยเน่า นี่ไงป้าตัวใหญ่ๆเนี่ย เห็นแต่ตัวใหญ่ๆนี่ ไม่เห็นหอยบอ
หมอ
พี่เด้ตัวบักใหญ่นึง
โอ้ตรงนู้นน่ะหลายขนาดเลย
บอตอนนี้ก็ใหญ่แล้ว ค่อยไม่รู้แล้วเขาก็มาจอดตรงนี้
โอ้โห
หอยอ้วนตุ๊บเลย
โอ้โหแต่ตรงนู้นมันเป็นผืดเลยเนอะ
เหรอ
โอ้ แต่น้ำกำลังขึ้นค่ะ
ใช่ถ้าเจ้ามาช้ากว่านี้ไม่ได้กินหรอก หอยจุ๊บหนู
ไม่ได้จะทำอาหารให้ลูกกินอะเนาะ
ใช่ หอยจุ๊บมัน
เราก็ต้องเอา
ตัวเล็กเล็กเล็ก วันนี้ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เนาะ น้ำอ่ะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่
น้ำกำลังขึ้นจริงๆค่ะ
เดี๋ยวบอกหนูบอกแล้วว่ามันขึ้น
ป้าวันนี้ถุงมือไม่เอาเลยไม่ใส่เลย
อู้ยังไงหอยจุ๊บเดินมุกหอยจุ๊บ
รีบมา
ถุงมือไม่เอามาเลยเหรอ อุ้ยหอยจุ๊บตัวนี้เยอะ หนูจะไปแกงอ่อมใส่พันสิงโต
โอ้โหรีบมาเหนื่อยแทบตายเลย
แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้องเปิดหาเอาหอย
ต้องส่งแหนมาให้น้องซีด้วย
ฮะ
เลย โอ้โหตรงนี้เยอะค่ะ
โอ้ยหอยเน่า
นี่ไม่ใช่ค่ะ
หอยเน่า
โอ้โห
แต่หอยเน่าเน่า
ดูดิ แหนเลยหัวเป็นแหนเลย โอ้โห โอ้โห
นี่ เก็บหอยจูบ ทำไมหอยจูบมันเน่าๆเนาะ วันนี้มีคนดูลูกให้วันหนึ่งก็ ทำคลิปเต็มที่เลย
เต็มที่เลยเหรอ
ใช่ ที่แรกโทรไปหาเขาแล้ว โทรไปบอกแกว่าถามแกว่าจะเอาลูกมา คืนกี่โมง แกบอกว่าก็เลยบอกว่าจะลงทะเลทำคลิป แกว่า ไปเลยเดี๋ยวฉันเอาลูกให้นอนคืนนึงก็ได้แกบอก
โอ้ดีจังเลยคนใจดี
เราก็ได้ทำคลิปให้ FC ดู ต่อ
คิดถึงค่ะ
โอ้นี่ไง
คิดถึงค่ะ FC
เนาะ
แต่ว่าช่วงนี้ป้า
ทำงานใช่ไหม
หาเงินไป
กลับบ้าน
หาเงิน หาเงินไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ
นี่
ช่วงนี้ เลย ไม่ค่อยได้มีเวลาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดู
มันหน่อยจ้ะแต่ว่าเอาคือกัน
เดี๋ยวถ้าได้กลับไทยนะจะโอ้โห
นี่
เข้าป่าเข้าดงเลยล่ะ
จะรีบลงมาเลย
นี่ไงมันก็เยอะอยู่เด้ นี่เดี๋ยวปะมันเป็นตับๆอยู่นี่ตะลูก หอยจูบไหม
มันมีแต่ถุงมือไอ้นี่ไง
โอ้นี่ไง
โอ้โหดูตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ตัวนี้เยอะ
เดี๋ยวจะไปทำย
ป้าทำด้วยนะ
ำหอย ได้ ยำหอยแมงภู่ วันไหนจะลงมาหาค่อยอีกล่ะ พรุ่งนี้บอก
โอ้ยป้าว่างป้าอาทิตย์ บอก
เห็นไหมล่ะ เจ้าไม่ว่างจะได้กินกับค่อยหรือค่อยจะทำใส่อันนี้นะป้าเส้นบุน่ะ
นะ
ที่เจ้าบอกว่าไปยำคงจะอร่อยน่ะ
โหยำเป็นวุ้นเส้นอ่ะแล้วความอ้วนด้วย
นั่นแหละโอ้ย
เพื่อน
เฮ้ย
แหมเดี๋ยวเจ้าก็ไปไหนกับสามีละ
ก็หนูก็จะเอาไปด้วยเนาะ <laughs> ที่จริงหนูก็เอาไปยำบ้านพักร้อนเอ้ย แคมปิ้งหนูก็ได้นะเนี่ย
โอ้โห เราเลือกเอาตัวใหญ่
ต้มแช่แข็งไว้เนาะ
อ๋อ
ต้มไว้แล้วก็ไปเวลาเราไปแล้วก็เอาไปด้วย
อ๋อ
อยากมาหาป้าก้อยละ ขาดความอบอุ่น
ความอบอุ่นเลยเดี๋ยวจะไปอยู่ด้วยกัน4 ชั่วโมง รอสามีป้าก้อยมารับ กว่าจะมืดกว่าจะเย็น
ได้
ไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วเรา
อาทิตย์หนึ่งปะ
มันจะไปทำงานค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหอ้วนเมื่อหนักตึงเลยอ่ะ
ใช่ดูสิ อ้วนมาก พี่ว้ามาเด้อจ้า พี่ว้าบาวา Channel บาบา
อ้วนอ้วน
บาบาโนบายโนเว
ดู
น้ำมันใสดิ้งเลยป้าไปเล่นน้ำกันดีกว่าเรา
ดูสิเนี่ยโอ้โหมันอยู่ใต้นี่เยอะเลยเพื่อนๆนี่
ไปไหนใช่ไหม
ยังไง
หนูก็กลัวไม่มาไม่ทัน
โอ้โห
แต่ที่จริงเอาข้างล่างดีกว่าหนูว่านะฝั่งนู้นมันถึงสวยป่ะ ตียามมาหากระเป๋ากันค่ะ กระเป๋าตัวเองอยู่นู่น ทิ้งกระเป๋าไป แล้วก็สิเอาหอยใส่รถไปตีพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเรื่องผักด้วยจ้ะ
นี่มันเรียกอะไรนะ โหมันเหรอ
ขนหมอยมัน เฮ้ หมอยมัน หมอยมัน เดี๋ยวนะตียางมาทำผีไหมคะตี ยังไม่เห็นเนาะ โอ้ยตรงนี้ ใสดิกเลยพี่น้อง แล้วผ้าเก็บเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวยางมาเบิ่งหมองที่มัน เป็นตะเก็บก่อนเนาะ ไม่ใช่นะที่จะในหอยจูบแม่ อ๋อหมองนี้บ่มีแล้วจ้ะ ขอโทษขออภัยพี่น้องพายางบ่เก็บจักเทื่อ หอยจูบมาเอาหอยจูบ นี่ มันหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าตีก็อยากไหม นี่ บ่อ้วนเนาะ มันบ่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ นี่ หอยแมงภู่หน่วยใหญ่ บ่ค่อยโอ้โหโอ้โหอยู่นั่น สาหร่ายส้มนี่กินได้หมดเด้อจ้ะ เนี่ยส้มเนี่ย กินได้หมดนี่ หลายค่ะเนาะจ้ะเนาะ น้ำใส่ก่อนจ้ะ พรุ่งนี้แฟนหนูก็มาแล้วพี่น้อง มาตอนเย็นๆจ้ะ มาแล้วก็จะได้พากันเฮ็ด กิจกรรมนอกบ้านกันหลายขึ้นเนาะ ว่าสิตกปลา ว่าสิ ไปแคมปิ้ง จ้ะจ้าป้า เก็บโลดเก็บเอาหลายๆ นี่ จบไป ทานตรงนี้บ่เคยซิมได้จ้ะบ่รู้ว่าเพิ่นมีทรายหลายบ่ ปกติติจะซิมทุกทาเนาะทาอะไรมันแซ่บติก็สิไปเก็บ ดูๆค่ะตอนไหนที่บ่แซ่บติก็เก็บ เที่ยนึงก็พอจ้ะ น้ำไหลแล้วค่ะ น้ำไหลเขากลับบ้านแล้ว พี่น้องเคยถามตีมาว่าฝรั่งเขาบ่กินบ่มันคือหลายแท้ ฝรั่งก็กินเป็นบางคนจ้ะ ส่วนมากก็ บ่กินเพราะว่า เขาเจ้าอู้หน่อยนี่ อู้ย เพราะว่าหยังติ อยู่นี่น่ะ ส่วนมากของถ้าบ่ขึ้นห้างเขาเจ้าจะบ่ค่อยซื้อกินไหมจ้ะ บ่ค่อยหากินนะจ้ะ เฮ็ดคือกันบางคนถ้า บ่ขึ้นห้างก็จะบ่กินน่ะนะ ต้องให้ขึ้นห้างติดราคาติดทะเบียน จังซี้นะเขาถึงจะกินเนาะ เหมือนกับเขาอาจจะบ่มั่นใจจังซี้มั้งค่ะที่คิดว่าเด้
ตีไม่ทันไม่มาเข้ามา
น้ำขึ้นแล้ว จะพอแล้วแหละ เอาไปเยอะ เดี๋ยววันหลังจะไม่ได้มาถ่ายให้ FC ดูอีก ไปแค่กินแล้วก็ได้กลับมาถ่ายอีก นะจ๊ะ เอาไปไลกะ อุ้ย ใส่น้ำไปเลย นู่นนะ ป้าดตีจะพา ขึ้นฟังแล้ว ป้าหนูพอแล้วเด้ หนูได้เยอะแล้ว
พอยังอ่ะ
พอแล้ว
พอค่ะพอแล้วมั้ง
นี่ค่ะ เยอะ
ถูกพอปะ
ใช่เรากินเอาแค่กินครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย แต่วันหลังค่อยมาเก็บให้ FC ดูใหม่
มันเยอะกว่า
อันนี้กินคนเดียวก็ จ้ะ โอเค มีแต่หอยทั้งนั้นเลย จ้าพี่น้องคลิปนี้ตีก็จะขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะเดี๋ยวพาปากก่อนแล้วยางเลาะหาผักเนาะจ้ะเนาะ เรามีผักมีหยังเก็บเนาะจ้ะ ตีขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อแล้วก็เฮ็ดตามสัญญาแล้วตีพาพี่น้องมาเก็บหอยให้เบิ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเบิ่งอีกมื้อรุ่นนะคะตีก็จะพาลงทะเลอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยว
ค่ะคลิปนี้ตีขอตัวไปก่อนค่ะขอคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ เบิ่งน้ำ
วันนี้โอ้โห
แล้วตีเลาะเก็บหอยจูบต่อจ้ะ แต่อาจจะบ่ทายพี่น้องเบิ่งดอกว่าหอยมันบ่ใหญ่ไหม
ผักทุกคน
ดูสิ
เก็บผักเก็บหอยแกงกันค่ะ
เนี่ยอันนี้หนูจะเก็บไปแกง ตอนนี้ก็ได้นะ
ป้าก็จะฝากให้น้องตีแกง
แกงคั่วแกง เนาะ ไปเก็บไปต้มทำที่บ้านหนูก็ได้ แฟนจะมาตอน4 โมงใช่ไหมล่ะป้า
ฮะ
แฟนจะมา4 โมงเย็นใช่ไหม
บอแฟนป้ามาทุ่มครึ่งคุณน่ะ
โอเคถ้างั้นเจ้ากินข้าวกับค่อยก็หอยจุ๊บ
ทุ่มกว่า โอเค
คั่วใส่ผักปลาจิงโตโอเคป้าจะไปเก็บปลาจิงโตกันทีนี้
โอเค วันนี้กินข้าวป้าตีมื้อหนึ่งค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป